บิ๊กไปตัดผมนะคะฮะ
ไปยังไง
มันไปตัดผม ถ้าเจ้าว่าเบิ่งหอยแครง เบิ่งแล้วกินก่อนจังย่างไปเสีย
ยากบ่ล่ะ
อ่ะ
หน่อไม้สด
ฮะ โอ้แกงแล้วเมื่อคืนนี่ก็ได้ แกงแต่หน่อไม้ นี่ได้หอยแครงก็ได้
แกงร้อยห้าสิบ
โอ้ตัวใหญ่
โอเค
เอาอยู่บ่
ร้อยห้าสิบเว้ย
เออ อันนี้บ่หน่วยใหญ่
เนาะเอาเอารูป
กิโลหนึ่งโลสองโล
เอาโลนึง
โลหนึ่งเนาะ
โลนึง อยากผัดอยากหอยแครง
เอามาแจกแกง
โอ้ย อ่าได้แล้วยิ้มปุ้ยๆบ่ ซื้อหอยแครงนะคะลุงเสือเพิ่นอยากนะคะ
น้ำจิ้มมาไหมจ๊ะยี่สิบบาท
บ่จ้ะ
จ้า
โอ้ได้หอยแครงไปแล้วบ่ <laughs> ยิ้มปุ้ยๆได้หอยแครงไปเลย โอ้ยไข่มดแดง หมกแต่ได้หมกละร้อยบ่
อร่อย
โอ้ยอึดคักเนาะปีนี้
ได้ซ้ำนี่แหละ
อยู่ เอออยู่แถวบ้านข่อยบ่มีฮอดหังเลย บ่ได้กินเลยปีนี้
อันนี้แห้งคักให้ไหมโคกไหมเหล่า
บ่
อืมมันบ่ค่อย
บ่ใหม่โคก็บ่มี
บ่
บันเยี่ยมน่ะอึดคัก แต่เก่ายังพอหาได้กินอยู่
แม่นบ่
เดี๋ยวนี้บ่มีฮอดหังเลยบ่ได้ไปเลาะโคกเลยข่อยบ่มี ไข่มดแดง ป๊าดบักม่วงสุกพี่น้อง มะม่วงแก้ว
เฮ็ดให้แล้วลูกหลาน
กับข้าวบ้านๆเยอะแยะนะคะลุงเสือได้หอยแครงโลหนึ่งไปแล้ว โอ้ยคุณเราไปซื้อหยังอยู่คุณ โอ้ตะโก้ เห็นตะโก้แล้วคิดถึงพระนุนะคะ เอฟ ซี โอ้ ซื้อผัก ซื้อผักกินกับหอยแครงบ่บาดนี้
กินกับหอยแครง
เออจักซื้ออยู่ตัวซะเนาะ <laughs> หายากแล้วเนาะบาดนี้หอยแครงเนาะ
เอายังบ่พอเอายังบ่ค่ะผักดอกสิบบาทจ้า
เอาหยังอีกบาดนี้
จักจันก็มีเด้อ
คอยก็สิเลยไปเซเว่นแล้วไป นี่ทางนี้กับข้าวบ้านนะ แถวนี้ แถวนี้กับข้าวบ้านๆนั่นหลาย โอ้ฝนลงเม็ดแล้วต้น
ได้แล้วพอแล้วได้แล้ว
พอแล้วบ่ โอ้พอแล้วลุงเสือ
เหลืองกับมันม่วง
ปาดเบิ่งหนูนี่
ไก่เบิดแล้วบ่ทันได้เฮ็ดใส่เพิ่น
สองร้อยเศร้า
อุ้ย
เอาอะไรคะ
<laughs> เบิ่งหนูใหญ่ โหดโพ
โลเจ็ดโล
เจ้าสิย่างไปเบิ่งมันตัดผมบ่ โอ้ไข่มดแดง อุ้ยไข่มดแดง เอฟ ซี มีแล้วอ๋อฝนตกระบาดนี่ ไข่มดแดงร้อยหนึ่งได้นั่น
ก็มาแล้วก็กินแล้วมื้อนั้น
<laughs> คอยได้กินอยู่มาบ้านไปวัดข้าวแกงใส่อัน ข้าวแกงใส่ผักหวานใส่เห็ด
น้ำแม่นซื้อมื้อนั้นแหละ
แม่นบ่โอ้เจ้าได้กินก่อนข่อยสันเนาะ
ซื้อน้ำไอ้ไล่
ข่อยก็ก็ได้กินเมื่อวานนี่เดี๋ยวก็ไปจ่ายค่าไฟข่อยบ่
ตานะ เออ
หันได้ร้านมันตัดผม
แล้วสิทายนี่ละไปรอด
ตัดผมใช่ เดี๋ยวไปเสียค่าไฟก่อนนะคะ จ่ายค่าไฟก่อน บิ๊กก็ตัดผมร้านตรงนู้นนะคะ ลุงเสือก็ได้แล้วแนวกินหอยแครงว่าซั่น เซเว่นอีเลฟเว่น สายไฟ ฝนตกแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว เออ ฝนตกจริงๆนะคะ โอ้ยฝนตกแล้วบานนี้ <laughs> เอาเอายี่สิบบาท เอารวม เพราะว่าลูกชายเพิ่นมักกินนั่นไข่อหย่างนั้นนะ โอ้ยถ้าแม่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแหละพอแห้งเลยนี่ ฝนตกแดดออกบาดนี้อ้าว แนวใดก็มี จ้า แบบไหนก็มีที่ลุงเสือ ลุงเสือหลบฝนนะคะ เอฟ ซี ได้หอยแครงโลหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปซื้อกับข้าวรอบิ๊กนะคะ อ่าบิ๊กยังตัดผมอยู่นะคะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เลาะตลาดยังบ่ทั่วเลยนะคะ ลุงเสือ ยืนถ่า ลูกชายเพิ่นตัดผมนะคะ โอ้ ผักสดผักสดนะคะเดี๋ยวดูหอมผักชีกัน
มาเร็วมา
หอมผักชี
ได้ละ จ้า สิบบาท
เอาอย่างสิน้อง
สิบบาท
เอาอย่าง
เดียวถุงเดียว
เอาก็ต้องหาเห็ดไปซุปปลาปลาคอ โอ้ยจักรจันทร์ จานละร้อยผักหวานนะคะ เอฟ ซี ผักหวานก็ได้กินแล้วนะผักหวานไข่มดแดง ไข่มดแดงก็เริ่มเยอะแล้ว จ้ากระสาสิเอาหยัง ลุงเสือก็ได้หอยแครงแล้ว
นั่นเลยจ้า
โอ้เดี๋ยวไปดูปลาทู
ไม่ทราบอ่ะ
ปลาทู ทองวายตัดสั้นๆมาสั่น <laughs> เจ้าของว่าบ่ยอมมาตัดได้บาทนี่ ได้หอยแครงโลนึงไปแล้วไปถ่ายอยู่รถนะ คือบ่โกนหนวด
เนี่ย
หนวดนะคือบ่โกน นั่น เมื่อหอดเงื่อนประทามหามีดโกนได้บ่
เอาโกนเลยโกนออกเลยเนาะ
เออ
ยาวโกนไป
พูดอ่ะโอ้ย บักอันนี้
รอแล้วเหลือเรามอง
<laughs>
ไป หนาวโลก
ผมก็ยาวหนวดก็ยาวเขาสิว่าโจรล่ะ โอ้ยหอนหอน โหดหอน ภาษา Channel นะคะฟ้ามืด เอฟ ซี ฝนสิตกอีกแล้วบ่อากาศร้อนอบ
บ่อยมาก
อ่าพ่อแม่เพื่อนเรา
แม่โอ้เลยไปแล้วโอ้ อ่าเสร็จแล้วครับ
โอ้ รอแล้วบ่
มีอะไรมีบ่ใหญ่ ข้าวหลัง
อืม
อ๋อ
พูนนะ
บ่ใหญ่มีบ่
เออ
บ่ ได้ครับ
เท่าใด
หกสิบบาทครับ ตกไหมเนี่ย หกสิบบาทครับ ไปแล้วบ่าว
อ้าว
แกยาแล้ว
<laughs> หัวดีเว้ยหมอนี่
อืม มันลอยขึ้นครับหมอ
บอ <laughs> ลุกบาทนี่
เธอบอกแกอยากงามมากเนาะ
โอ้ย่างมาเสียเงินเพิ่มอีกบาทนี่ โอ้ยรอแล้วแม่นบ่
แต่บทเพิ่มที่คอดีเนาะ
ใช่บ่น่าย่างมาเลยถือไป
หากินมั้นี่ขา
ถือไปแม่นี่
หากินไหมนี่
ทองสงสัยไปถ่ายอยู่รถแล้ว
เออเนี่ยมันมีเสียง
อยากหอยแครงค่ะ
แบ่งก็
ซื้อละโลนึง
จะได้เพื่อนจะกินนมเดียวโอเคบ่
จักสิหาหยังไปใส่บาตรอู้ซื้อบ่ถูกเว้ยกับข้าว
มันต้องภาษาเลย มันหลายอย่างก็เบื่อว่าเบื่อกิน
ตกหน่อยเดียวก็ยังตกเนาะ
เออ จะว่ามันร้อนมันเอา โอ้ตัดผมแล้วเรียบร้อย ผลจักสิกินขนมมากถือ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ยหันมาเบิ่งดูรอแล้วบ่ทรงผมนั่น เบิ่งข้างหลังก็คือแล้ว เออก็ทรงนี่ล่ะกูว่ารองทรงนั่นมันบ่แม่นติ
เขาเอิ้นทูบอก
บ่ <laughs> โอ้ยก็บ่จักแล้วเนาะ บ่เคยตัดผมร้าน
ลองทรงมันก็สั่น
บ่ ไปข้ามไป ลุงเสือน่าจะไปรอที่รถแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเอาหยังละบัดนี้
เอาอย่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะโอ้ช่องพระนุพี่น้องเอ้ยเว้าผิดขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ